ทาวน์เฮาส์สวยๆ เส้นพระยาสุเรนทร์มาอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ฝนพามาชมหมู่บ้านธีรวรรณค่ะ บ้านสวยพร้อมอยู่ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีห้องนอนชั้นล่างให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ห้อง หมู่บ้านธีรวรรณนะคะทำเลค่อนข้างดีมาก เข้ามาจากปากซอยประมาณ หกร้อย เมตร ไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีบางชันก็ประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ หรือจะไปศูนย์ราชการตลาดมีนบุรี โรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ หรือโรงพยาบาลนพรัตน์แฟชั่นไอแลนด์ก็ไม่เกิน หก กิโลค่ะ ทำเลดีมากๆ สามารถเดินเข้ามาได้เลยนะคะ มีห้องนอนชั้นล่างกว้างๆให้หนึ่งห้องค่ะ เราตกแต่งให้ใหม่สวยพร้อมอยู่ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีโอน ฟรีจดจำนองนะคะ แล้วก็ฟรีเฟอร์นิเจอร์ตามรูปตรงนี้ให้พร้อมเลย ถนนโครงการค่อนข้างกว้างเลยนะคะ หมู่บ้านก็เงียบสงบด้วย เรทการผ่อนคร่าวๆก็ประมาณหมื่นต้นๆ